ครับเมื่อกี้สกรูตัวเล็กไปหน่อยนะครับอันนี้ผมเพิ่มขนาดสกรูขึ้นมานะครับความเร็วที่ใช้ผมใช้ระดับ3เลยตรงนี้เลยนะครับ1 2 3เอาให้สุดไปเลย สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบล็อกกระแทกไร้สายแรงบิดสูงของ Canlidi สำหรับเซตที่ผมจะมาแนะนำนะครับราคาเพียง 1,656 บาทเขาจะให้อะไรมาบ้างมาดูกันเลยครับก็จะมีเคสนะครับกล่องใส่สีแดงดำนะครับแล้วก็ตัวเครื่องที่ชาร์จนะครับ output อยู่ที่ 21 โวลต์ 2 แอมป์นะครับโอเคทีนี้ก็จะเป็นลูกบล็อกให้มาถึง 10 ชิ้นนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยตัวใหญ่สุดก็จะเป็นเบอร์ 30 มิลลิเมตรนะครับลูกบล็อกที่เขาให้มานะครับก็เป็นคุณภาพอย่างดีเลยนะครับวัสดุ CRMO ก็คือโครเมียมโมลิบดีนัมนั่นเองนะครับคุณสมบัตินะครับเบาแข็งทนทานลักษณะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับโอ้แจ่มไปเลยลูกบล็อกนะครับโอ้ยสุดยอดอีกตัวหนึ่งก็คืออะแดปเตอร์สำหรับใส่ไขควงนะครับเนี่ยให้มาอีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็เป็นแบบสวมเร็วนะครับดอกไขควงก็จะเป็นลักษณะเอวคอร์ดแบบนี้ก็ได้หรือลูกบล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับเอวคอร์ดแบบนี้นะครับก็คือใส่เข้าไปใส่ไม่เข้านะครับเราต้องดึงตัวนี้มาปั๊บแบบนี้การเอาออกนะครับเราก็กดตัวนี้ ดึงออกโอ้ใส่ง่ายมากๆเลยถือว่าเยี่ยมเลยสุดยอดสุดยอดให้มาอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้ก็เป็นใบคู่มือนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวเครื่องกันตัวเครื่องก็จะเป็นสีแดงดำสีแดงที่เราเห็นนั่นนะครับก็จะเป็นพลาสติกล้วนๆเลยสีแดงนะครับเป็นพลาสติกโอเคส่วนสีดำนะครับตั้งแต่นี้มาเลยสีดำ ที่เราเห็นทั้งหมดนี่นะครับ ทั้งหมดนี้เลย อันนี้ก็คือยางนะครับเป็นยางหุ้มมาเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย สุดยอดไปเลยจับตรงไหนก็นิ่มนะครับโอ้สุดยอดเลยชิ้นงานการประกอบก็ถือว่าโอเคนะตามที่ผมดูมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับราคา1,000 กว่าบาทนะ นี่ดูหัวบล็อกไม่มีเหลี่ยมเลยนะ นี่หัวบล็อกแบบนี้ไม่มีเหลี่ยมเลยรู้สึกรูปแล้วลื่นมือ ใช้ <laughs> ได้ใช้ได้ด้านบนด้านบนลืมรีวิว <laughs> ตรงนี้ห่วงนะครับห่วงเขามีห่วงมาให้ถ้าหากแม่บ้านนะครับซื้อให้พ่อบ้านนะครับให้ความรู้สึกที่เป็นห่วง <laughs> ใช้ได้นะครับทีนี้เรามาดูข้อมูลข้างเครื่องกันนะครับ Canlidi รุ่น CIW 1000 นะครับ Max Speed ความเร็วสูงสุด 4,000 รอบต่อนาที Max Torque หรือแรงบิดสูงสุด 1,000 นิวตันเมตร suck size หรือหัวจับนะครับขนาด 1/2 นิ้ว หรือประมาณ 4 หุนนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับหัวจับบล็อกนะครับตรงนี้ หรือหัวบล็อกนั่นเองตรงนี้นะครับ BL ก็คือมอเตอร์เป็น brushless motor นั่นเองนะครับใช้ได้นะดูช่องระบายอากาศ ระบายความร้อนเนี่ยผมว่าน่าจะ work เลย1,000 นิวตันเมตรโอ้สุดยอดไปเลย ตรงนี้ก็เป็นไกสวิตช์นะครับ อันนี้หมุนเข้า คลายออก อยู่ตรงกลางก็ล็อกสวิตช์นั่นเอง ด้ามจับเนี่ยโอ้ผมจับกระทัดรัดมือพอดีเลยนี่ใช้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องใส่แบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่ที่ผมจะใช้นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ของ Canlidi เป็นแบต15 เซลล์เป็นเซลล์21700 ความจุอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์ output rate หรือทนแรงกระชากได้ 3-4 ผมว่าคุ้มมากๆเลย สุดยอดผมมี2ก้อนละผมเลยไม่เอาเพิ่มนะตัวนี้นะ อันนี้ผมรีวิวไปแล้วใช้งานดีมากเลยอันนี้เป็น600 นิวตันเมตรนะครับโอ้ใช้งานดีอันนี้เอามาโชว์ <laughs> ผมมีรุ่นใหม่แล้ว 1,000 นิวตันเมตรขาดเอ้ยไม่ใช่เกินดีกว่าขาดเนาะแรงเนี่ยใช้ได้นะครับผมจะใส่แบตเตอรี่ให้ดูนะครับ กลับเข้าไปแบบนี้ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับการขันเข้าสามารถปรับได้3ระดับนะครับ ขันเข้านะครับทำให้ดูนะ นี่อันนี้คือระดับที่1อยู่ไฟข้างล่างนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ระดับ2ระดับ3อันนี้ก็คือไฟ LED ส่องสว่างแบบไร้เงานั่นเองสำหรับการขันออกนะครับ เป๊ะแบบนี้สำหรับการขันออกนะครับมี2ระดับการใช้งานและอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ Automatic Stop นั่นเองหรือป้องกันน็อตหลุดหรือน็อตร่วงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ขันออก เดี๋ยวผมตั้งใหม่กัน ขันออกนะครับ อันนี้ระดับที่1กดอีกครั้งหนึ่ง ระดับที่2กดอีกครั้งหนึ่ง Automatic Stop นี่เป็นไงทำงานใช้ได้ไหม Automatic Stop เนี่ย เห็นไหมไม่มีแรงต้าน ขณะที่มือผมยังกดอยู่นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีนี้ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง ก็วนเป็นระดับที่1นี่แจ่มไปเลย โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ใช้ได้ใช้ได้ถ้าหากใครไม่ต้องการแบตนะครับต้องการแค่ตัวเปล่านะครับราคาอยู่ที่ 1,321 บาทหรือถ้าหากใครต้องการมีแบตด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 2,184 บาทนี่แจ่มไปเลยนะครับราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูตัวเปล่าหนักเท่าไหร่ สำหรับตัวเปล่านะครับหนักอยู่ที่2กิโลกรัมโอ้กำลังดีเลย <laughs> ถ้าใส่แบตด้วยล่ะ ครับแบบนี้ เมื่อใส่แบตเข้าไปแล้วหนักอยู่ที่ 3.2 กิโลกรัมโอเคผมก็ว่าดูดีนะจะใช้งานได้ดีแค่ไหนไปทดลองใช้งานกันเลยครับ ผมจะมาถอดน็อตรถมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับผมจะถอดตรงจานไฟตรงนี้นะครับก็เป็นรถส่วนตัวของผมนะครับขี่เนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะครับขี่ไปครึ่งหนึ่งเข็นไปครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> ทีนี้มาถอดตรงนี้เลยครับ สำหรับบล็อกที่ใช้นะครับเป็นบล็อกขนาด 17 มิลลิเมตรนะครับ ผมก็ใช้โหมดขันออกความเร็วที่ใช้ผมระดับ2นะครับ เอาตรงนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ 1 2 3 ออกมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ ข้างในนี้เลย อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ผมก็ขันคืนสิครับเดี๋ยวผมไม่มีรถขี่ ขันคืนเลย โอเคแค่นี้แล้วก็ยิงด้วยบล็อกนะครับขันเข้าความเร็วที่ใช้ระดับ3เลยเอาเลยนะครับ1 2 3เรียบร้อยโอ้โหดีครับแน่นเป๊ะเลยนะครับแน่นเลยนะครับทีนี้เราก็เอามอเตอร์ไซค์ไปขี่ต่อได้โอ้กำลังมันเลยขอเอาตรงนี้อีกสักตัวนึงดูนะครับอันนี้ขันออกนะครับ1 2 3โอ้โหง่ายอะไรขนาดนั้น <laughs> ดูสิครับเนี่ยน็อตดุดเลย เข้าไปก่อน ขันเข้านะครับ ดู1 2 3โอ้โหง่ายมากๆเลยโอ้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับเนี่ย สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับการขันน็อตเนี่ยเป็นเรื่องชิวๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาถอดน็อตล้อรถกระบะกันบ้างนะครับก็เป็นรถกระบะของผมนะครับใช้มา20 กว่าปีแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีทีนี้ผมจะมาถอดน็อตล้อตัวนี้นะครับบล็อกที่ใช้เป็นขนาด21มิลลิเมตรนะครับผมตั้งเป็นโหมด Automatic Stop ด้วยนะครับการถอด เข้าไปแล้วนะครับ1 2 3นี่ดูมือผมดูมือผมนี่ยังกดอยู่ยังกดสวิตช์อยู่นะครับหยุดการทำงานแล้วครับมอเตอร์หยุดการทำงานแล้วใช้ได้นะครับเป๊ะแบบนี้โอ้โหถอดน็อตล้อรถกระบะเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ ต่อมาผมจะขันสกรูเข้าไปเนื้อไม้นะครับก็เป็นไม้สะเดาตากแห้งนะครับเนื้อแข็งน่าดูเลยปกปกปกนะครับความยาวของสกรูนะครับอยู่ที่4นิ้วนะครับลูกบล็อกที่ใช้นะครับเป็นเบอร์8หรือ8มิลนะครับความเร็วที่ใช้นะครับผมใช้ระดับ3เลย1 2 3ไม่เหลือโอ้โหแป๊บเดียวครับไม่กี่วินาทีเรียบร้อยเลย ลองดูอีกสักตัวหนึ่ง1 2 3ไม่เหลือโอ้โห ขันสกรูขนาด4นิ้วเข้าไม้สะเดาเนี่ยแบบชิวๆเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย ครับเมื่อกี้สกรูตัวเล็กไปหน่อยนะครับอันนี้ผมเพิ่มขนาดสกรูขึ้นมานะครับแต่ความยาวเท่าเดิมนะครับ4นิ้วผมจะใช้ลูกบล็อก ขนาด17มิลลิเมตรในการขันนะครับผมจะขันเข้าไปตรงนี้นะครับความเร็วที่ใช้ผมใช้ระดับ3เลยเอาตรงนี้เลยนะครับ1 2 3เอาให้สุดไปเลย สุดเลยโอ้โหมิดเลยครับมิดเลยโอ้โหความแรงเนี่ยสุดยอดเลยนะครับขันสกรูเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ครับต่อมาผมจะทดสอบแรงบิดนะครับพอดีผมไม่มีรถไถรถ10ล้อให้ทดลองนะครับผมก็ทดลองสาแหลกแหนบก็แล้วกันนี่ครับมาดูอันนี้เป็นสาแหลกแหนบรถนะครับเนี่ย คือผมเอาสุดแรงที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ใช้บล็อกเบอร์19นะครับหรือ19มิลในการขันผมจะขึ้นขยมเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่นิวตันนะ เอาขึ้นแบบนี้เลยครับ ผมปล่อยมือนะครับเนี่ยปล่อยมือละ ไม่ลงแล้วครับเนี่ยโอเคนะโอเค ผมจะถอดน็อตออกนะครับทีนี้ นี่นะครับสุดละสุดแรงของผมละ จะออกไหมหนอลองดู ขันออกใช่ไหมครับกดเลย ทดสอบก่อน ใช้ความเร็วที่ระดับ2นะครับตั้งตรงๆนะครับ อ้าว1 2 3โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห แรงบิดเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแรงบิดเนี่ยมหาศาลเลยก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ครับจากการที่ผมได้ทดลองใช้งานมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับนี่ครับแรงบิดเหลือๆนะครับ 1,000 นิวตันเมตรโอ้โหสุดยอดไปเลยถอดน็อตล้อหรืออะไรรถอะไรก็ได้นะครับสามารถถอดได้นะปิกอัพนี่สบายๆเลยขันสกรูเข้ามาเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โห ชิวๆเลยครับการขันสกรูเข้ามานะเป็นเรื่องง่ายๆไปเลย โอเคนะราคาก็น่าสนใจเลยสำหรับการประกอบนะครับดูดีครับผมก็ว่าโอเคเลยนะสำหรับชิ้นงานการประกอบก็ถือว่าโอเคเลยที่ผมชอบมากก็คือแบตเตอรี่นะครับเป็นเซลล์นะครับ21700เนี่ยครับสามารถทนแรงกระชากได้เยอะเลยนะครับได้ถึง 3C เลยโอ้ใช้ได้นานเลยครับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะเป็นขนาด 9 แอมป์นะครับเนี่ย ผมมี2ก้อนละ สำหรับตัวนี้ก็เป็นน้องเล็กนะครับโอ้โหนี่ก็ใช้งานได้ดีเนี่ยไม่ขี้เหร่นะฮะตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแต่ตัวใหญ่นี่ก็เราก็เลือกงานให้เหมาะสมก็แล้วกันนะครับ มีห่วงด้วยนะครับ <laughs> รุ่นนี้มีห่วงนี่ครับผมไม่ต้องซื้อดัมเบลแล้วครับเพราะว่าทำงานไปผมก็ออกกำลังกายไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนะครับกล้ามผมขึ้นแล้ว <laughs> ไม่น่าเชื่อ <laughs> โอเคถ้าหากท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาต่อกันออกกำลังกาย <laughs> แรงจัด ใช้ได้ใช้ได้